ก้อยปลาเสร็จแล้วจ้า บุ้ยบักกรอกว่ามันอยู่เหียนเนาะ ไปหอดเหียนจังไปก้อยกินไหมพี่น้องค่ะ อืม สุดยอด สวดยอด สวดยอด หามองตั้งคลิปก่อน นะโอ้น้ำลายไหล เสียงอย่างนี้จ้ะ ป้าจับ จับโอ้หิวข้าวได้ป่ะเนี่ย ข้าวอุ่น อืม จับจับ